สวัสดีครับ The Gadget นะครับ กลับมาอีกแล้วนะครับ กับคลิปใหม่นะครับ คลิปนี้ก็ตั้งใจอัดตอนเช้าเลยเพื่อให้ได้ดูในเช้าวันเสาร์นี้นะครับ ก็คลิปนี้เนี่ยจะพูดถึงเรื่องของการใช้งานแอปพลิเคชันนะครับ โดยจะมีแอปพลิเคชัน สอง ตัวหลักๆที่ใช้เชื่อมต่อตัวนาฬิกาตัวนี้นะครับ ตัวแรกชื่อว่า Galaxy Wearable ถ้าใครที่ดูคลิปก่อนหน้านี้จะคุ้นๆว่ามันคือแอปเดียวกับที่ใช้ใน Galaxy Buds ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ใช่ครับ มันคือแอปที่ Samsung เขียนมาเพื่อให้ต่ออุปกรณ์ที่สวมใส่ได้ ซึ่งรวมถึงนาฬิกาแล้วก็หูฟังได้ด้วยนะครับ มันสวมใส่เหมือนกัน แต่ความต่างคือตัว Galaxy Wearable เนี่ย มันไว้ setting อุปกรณ์อย่างเดียวนะครับ อย่างใน Galaxy Watch สี่ ตัวนี้เนี่ย จะเห็นว่าเขาจะมีหน้าตาแค่ Watch Face Apps Tile แล้วก็ Quick Panel นะครับ สี่ ตัวนี้ก็โชว์ว่าเราปรับอะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็จะมี setting นิดหน่อยๆนะครับ ของตัวนาฬิกาในภาพรวมทั่วไป แล้วก็ด้านบนก็โชว์เปอร์เซ็นต์แล้วก็ตัววันคงเหลือ คราวนี้เนี่ยผม mention ก่อนเลยว่าตอนแรกเนี่ยผมทำคลิปแกะกล่องเนาะ ก็ซัมซุงเคลมว่าอยู่ได้ สี่สิบ ชั่วโมงใช่ไหมครับ คราวนี้เนี่ยผมเลยปิดตัวฟีเจอร์หนึ่งออกไป ก็คือตัว Auto Detection เรื่องของออกกำลังกาย เพราะว่าก็มีการเปิด Auto ไว้เนาะ แต่ว่าบางช่วงที่เราเดินเร็วอะไรพวกนี้ มันจับเป็นเรา walking อะไรด้วยพวกนี้ทำให้มันเปลืองแบตโดยใช่เหตุ เพราะว่าถ้าปกติ สี่สิบ ชั่วโมงเนี่ยก็คือไม่เต็ม สอง วันเนาะ คุณต้องมาชาร์จครั้งหนึ่ง ซึ่งนั่นหมายความว่าบางคืนอาจจะไม่มีการวัดการนอน เพราะว่ามันชาร์จอยู่ใช่ไหม เพราะเราคงไม่ชาร์จกลางวันอยู่ละ อันนั้นก็เป็นอะไรที่ผมรู้สึกรำคาญก็เลยปิดตัวนั้นทิ้งไปนะครับ แล้วก็มาใช้ตัวนี้แทนเนาะ ก็คือปิด Auto Detection ไป แล้วก็เรื่องของตัวแสงหน้าจอเนี่ย แนะนำว่าไม่จำเป็นต้องเป็น auto นะ ถึงแม้ก็จะมีเซ็นเซอร์ที่หน้าจอตัวนาฬิกาอยู่แล้ว ก็ manual ไปก็น่าจะดีกว่า น่าจะประหยัดแบตกว่าครับ อันนี้แนะนำนะสองตัวนะ ออกกำลังกายก็กดมือเอาก็ได้ครับ แต่ถ้าเกิดใครบอกว่า เอ้ย auto สะดวกกว่า อันนี้ก็แล้วแต่นะ แบตเตอรี่ก็จะลดลงเร็วขึ้นนะครับ อันนี้เป็น Bluetooth Model สี่สิบมิลลิเมตรนะครับ โอเค เข้าดูหน้าแรกก็คือ Watch Face Watch Face เนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีความหลากหลายเยอะมาก คือมัน customize เยอะมาก ผมยกตัวอย่างว่าผมเลือกหน้าปัดเป็นตัวนี้นะครับ Modern นะครับ Minimalism เดี๋ยวลองดูว่าได้ไหม ตอนนี้ดาวน์โหลดอยู่นะครับ แอบนานแฮะ อ่ะ ไม่เป็นไรเรามาดูตัว Health Dashboard Plus ดีกว่า ตอนนี้ที่เซตไว้อยู่แล้วนะครับ กด Customize ได้เลยนะครับ อันนี้แต่ละหน้าปัดเขาจะมีการ Customize ต่างกันนะ อย่างอันนี้เลือกได้แค่สีนะครับ ก็ถ้าเลือกสีชมพูก็จะเป็นสีชมพูเลย เลือกสีม่วงก็จะเป็นโทนม่วงเลย ที่เหลือจะเหมือนเดิมนะ อันนี้แล้วแต่หน้าปัดเลยนะครับ ก็หน้าปัดที่เราโหลดไว้แล้วจะอยู่ที่ด้านบนนี้ครับ Most Recent First นะครับ แล้วก็เวลาเลือกหน้าปัดอื่นที่โหลดมาแล้วเนี่ย แถบบนก็จะเปลี่ยนได้ทันทีไม่ต้องกดดาวน์โหลดใหม่นะครับ เมื่อ Customize นี้ก็จะเห็นว่ามันเปลี่ยนสีได้เยอะมากเลยเนาะ แล้วก็สีของเจ้าในนี้เนี่ยก็เปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับ เยอะพอสมควร Second Hand อีกคือเข็มนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนเลยว่าถนัดอันไหน ซึ่งแต่ละหน้าปัดจะ customize ได้ไม่เหมือนกันนะ ผมยกตัวอย่างอีกอันนึงคือตัว Digital Dashboard อันนี้ผมก็ใช้บ่อยนะครับในช่วงแรก อันนี้ก็ customize ได้เยอะเหมือนกัน ก็ลองเข้ามาดูเลยนะครับ เห็นไหมว่ามันสีมันไม่สามารถเลือกอิสระได้เหมือนเมื่อกี้นะ แต่ว่ามันจะมีโทนที่เขาเซตอยู่แล้วนะครับ อยู่เก้าแบบ แล้วก็มาเลือกข้างในได้อีก หลักๆจะเป็นสีนะครับ แต่อันเนี้ยมีความพิเศษก็คือเราสามารถจะเปลี่ยนตัว widget ที่โชว์อยู่บน ขอบด้านใดด้านหนึ่งได้นะครับ ทั้ง สี่ ด้านเปลี่ยนได้หมดเลยนะครับ อันนี้ก็เจ๋งดีนะ ก็แล้วแต่คนชอบว่าชอบแบบไหนนะครับ แต่ผมขอเลือกเป็นตัวอันไหนแล้วเอออันนี้ดูสวยดี Modern Minimalism นะครับ ตอนนี้เราพยายามจะเข้ามาตัว Setting แล้วก็เลือกเข็มได้นะว่าจะเอาเข็มแบบไหน ขอเลือกเข็มแบบนี้แล้วกัน ไม่ต้องเห็นก้านเข็มเยอะเกินไป แต่มันตีกันไหมเนี่ยแอบจะตีกันนะครับเอากลางก็ได้อันแรก Color ก็อันแรกมันสีทองเนาะ แล้วก็ตัว Complication หนึ่งเนี่ย ตอนนี้โชว์เป็น Heart Rate ใช่ไหมครับ ถ้า heart rate เราไม่อยากเอา เอา daily activity ได้นะครับ คือหัวใจก็คือมันโชว์ว่าหัวใจมันใช้ไปขนาดไหนแล้ว ซึ่งหัวใจจะมีอยู่ สาม ขีดนะ เดี๋ยวให้ดูในแอป Samsung Health นะ แล้วก็ Complication สอง คือ battery โอเคครับ ดีละ ตามนี้เลย อันนี้ Watch Face ถ้าเราถูกใจแล้วก็จบเลยครับ ก็กลับไปสู่หน้าเดิม ก็จะเห็นว่าหน้าปัดเราเปลี่ยนแล้ว แล้วบนนาฬิกาก็เปลี่ยนเช่นกันนะครับ ในแอปเนี่ยก็จะมีแอป Setting แล้วก็ Reorder App แอปเนี่ยมันจะมีแอปอยู่ สอง ส่วนนะครับ ส่วนแรกคือนาฬิกาสามารถโหลดเองได้ผ่าน Wear โอ เอส ของ Google อันที่ สอง ก็คือแอปที่มีในมือถือนะครับ ซึ่งแอปที่มีในมือถือได้สิทธิ์อนุญาตในการเข้าไปดูในนาฬิกาอยู่แล้ว แต่มีเงื่อนไขว่าแอปนั้นต้องรองรับด้วยนะ เวลาโหลด Google Play Store เนี่ยมันก็จะมีให้เรียกว่าเราจะลง Watch ไหมหรือว่าจะกดผ่านนาฬิกาก็ได้จะมีเรียกว่าเป็นแอปที่มีอยู่ on phone เราอยู่แล้วครับอืมแต่ reorder เนี่ยคือการย้ายตำแหน่งนะครับ อย่างเช่น Compass ผมไม่ค่อยใช้ผมก็ย้ายไปตรงนี้แล้วกัน อืม อย่างนี้ก็ได้ นี่คือการเหมือนกับว่าจัดวางหน้าครับ โอเค เสร็จแล้วก็ save นะครับ ต่อมาเป็นแอป Setting แอป Setting ยังมี สี่ ตัวนะครับ ก็จะเป็น Bixby Phone Weather แล้วก็ Voice Recorder ก็อยู่ Setting ได้ว่าจะให้เป็นยังไง อย่างตัว Phone เนี่ยก็สามารถจะเซตข้อความในการตอบกลับได้โดยไม่ต้องพิมพ์นะ เพราะว่าถึงแม้เขาจะพิมพ์ได้ผ่าน Gboard หรือว่าผ่าน Samsung Keyboard เนี่ย เอาเข้าจริงก็ไม่สะดวกมากนัก เวลามีคนโทรมาเราปฏิเสธสายด้วยข้อความน่าจะสะดวกกว่านะครับ ก็เขามีให้เราเซตมานะครับ ตัว Voice Recorder ทำได้เหมือนกัน อันนี้ผมก็ตั้งว่าถ้าอัดเสียงผ่านเจ้าตัวนี้ก็สามารถ Copy เสียงลงมือถือได้เลยนะครับ ประมาณนี้ ตัว tile นะครับก็มันจะคือถ้าแปลตามตรงก็คือกระเบื้องเนาะแผ่นกระเบื้อง แต่ว่าในนี้เนี่ยเขาไว้ใช้แทนตัวหน้าปัดของตัวเรือนนะครับ ซึ่งหน้าปัดมันมันเพิ่มได้เยอะมากอยู่แล้ว ก็อยู่ที่ว่าเราจะใส่อะไรเพิ่มเข้าไปนะนี่ผมใส่ก็ทั่วๆไปเลยครับ ตามค่า default โรงงานแล้วก็เพิ่ม blood oxygen ตัวหนึ่งถ้าไม่เอาถ้าไม่เอาอะไรเพิ่มเนี่ยก็ใช้ไปได้เลย แต่ถ้าเกิดสมมติว่าอยากจะเอาออกก็กดลบออกไปนะครับ ถ้าจะเพิ่มเนี่ยก็ไม่ยากครับ ก็กดบวกเข้าไปนะครับ ผมยกตัวอย่างว่าผมเอาตัว Health Summary กันกดบวกเข้าไป ก็จะบวกเข้าไป คราวนี้ตำแหน่งหน้าของตัวอันนี้ ถ้าผมบอกว่าผมอยากจะไล่ก่อน Stress ก็แค่ย้ายอย่างนี้ครับก็ได้เลย ใช้งานไม่ยากครับ ต่อมา Quick Panel Quick Panel ก็คือ Switch นั่นเอง ซึ่งมันมามันจะอยู่ในจากการลากจากด้านบนลงล่างมานะครับ ก็จะมีทั้งหมด สาม หน้า แล้วก็สามารถจะจัดวางตัวปุ่มได้อิสระเหมือนในมือถือเลยนะครับ Find My Watch เนี่ยก็จะเป็น เรื่องของการหานาฬิกาโดยสั่งให้นาฬิกาดัง เพราะนาฬิกามี speaker มีไมโครโฟน เช่นเดียวกันนาฬิกาสามารถสั่งหามือถือได้เช่นกันนะครับ แต่ว่าถ้ารุ่นบลูทูธเนี่ยจำเป็นที่จะต้องอยู่ในระยะบลูทูธนะ และถ้ารุ่น แอล ที อี เนี่ยอันนั้นไม่มีข้อจำกัดอยู่แล้ว เพราะมันสัญญาณมือถือทั้งคู่นะครับ Watch Setting อันนี้ผมจะไม่พูดเจาะรายละเอียดเพราะว่ามันภาพรวมใครใช้มือถือ Samsung อยู่แล้วจะเข้าใจเลยว่ามันคือการ setting แบบไหนนะ Notification ก็สามารถจะตั้งได้ว่าแอปไหนเราให้สิทธิ์ในการแจ้งเตือนนะครับ ประมาณนี้แนะนำว่าอย่าแจ้งเตือนเยอะเกินไปเพราะว่านาฬิกาได้แจ้งเตือนเยอะสิ่งมากเลย อย่างแรกเลยนะนาฬิกาไม่ privacy เพราะว่าคนที่อยู่ข้างๆคุณเห็น โอ ที พี อะไรพวกนี้ผมไม่แนะนำนะ ให้มาในมือถือดีกว่านะครับปลอดภัยกว่าเนาะเกิดนาฬิกาหายหรือใครกดเข้ามาเนี่ยมันมันเห็นหมดเลยนะครับ แล้วก็ Sound ก็สั่งตั้งเสียงเรียกเข้าอะไรได้ได้เหมือนที่มือถือเลยนะครับ ก็สามารถจะเปิดปิดเสียงได้นะครับ ต่อมาจะเป็น Display ก็ที่ผมบอกคือ Adaptive เนี่ย Display นะครับ อันนี้ผมเปิดไว้อยู่นะ แบตเตอรี่เนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยฟาดไป หนึ่ง วันละ โอเคเนาะ ก็ถือ เอ้ยวันหนึ่งนะ ผมชาร์จตอนเที่ยงเมื่อวาน เออ ประมาณนั้นก็โอเคครับ ถ้าปิดเนี่ยมันน่าจะทำงานได้ค่อนข้างจะยาวนานขึ้นนะครับ ตัวอื่นก็ตามนี้ไว้เนาะ สามารถเซตนู่นนั่นนี่ได้ เซตเรื่องของความอ่อนไหวในการในการ touch ได้นะครับ Advanced Feature ก็สามารถจะตั้งปุ่ม Home ว่าเป็นอะไรได้ ปุ่ม Back เป็นอะไรได้ ซึ่งผมขอไม่ตั้งแล้วกันเพราะว่าจะงงกว่าเดิมนะครับ ตอนนี้ค่อนข้างจะใหม่อยู่อาทิตย์เดียวเอง แล้วก็ทั่วๆไปนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการพูด Text to Speech เรื่องของตัว Bezel คือวงแหวนรอบๆตัวหน้าปัดนะครับ ซึ่งอย่างนี้ก่อน Watch สี่สิบ มิลลิเมตร เนี่ย กับ สี่สิบ มิลลิเมตร ที่ไม่ใช่คลาสสิกเนี่ยเขามีวงแหวนอยู่แล้วนะ ก็คือขอบจอเนี่ยแหละที่เป็นวงกลมที่ทัชไม่ได้เนี่ย มันสามารถทำตัววงแหวนได้ ซึ่งนั่นคือความดีงามนะครับ ใครปิดอันนี้ไปผมว่าเสียของไปหน่อยนะ แต่ว่าบางคนไม่ชอบก็ก็แล้วแต่ความสะดวกครับ ภาษาก็เซตได้เหมือนกันนะครับ ก็เหมือนกับในมือถือเลย โอเคครับ จบตัว Galaxy Wearable เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ใครสนใจคลิปนี้หรือว่าอยากได้รายละเอียดคลิปนี้เนี่ยก็แจ้งมาได้ใต้คอมเมนต์เลย ผมจะพยายามหาคำตอบให้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ